ถึงยัง
น้ำตก
ถึงยัง
น้ำตก
<laughs>
ยุงกัดแน่เลย
น้ำตก
ถึงแล้วเหรอ โอ
น้ำตก้
เย็นไหมเย็นไหมลูกเย็นไหม
น้
เหรอ
ำตก
เหรอ
น้ำตก น้ำตก
เฮ้ย
น้ำตก
น้ำไม่มีน้ำหมด
น้ำตกเว้ย
น้ำหมด
มีบ้านน้ำตกแล้ว
น้ำหมดลง
ปลายน้ำตกเหรอ ใช่ไหม
จริงสิ
อืม
มันหมดแล้วไม่มีนะน้ำไหล
จะตกน้ำไหมน่ะ
มานี่นี่มานี่เดินมาทางนี้เดินมานี่ลูกมานี่
จะกลัวหี
เหรอ
เดินเดินไปทางนี้
นู่นนู่นนู่นมองเห็นไหมนู่นไกลๆนู่น เห็นไหม
เก่งไหม
มานะพี่วายุก็เดินแล้วนี่ เดินแข่งน้องแล้วใครเดินแข่งกว่ากันเนาะ
อย่าวิ่งนะลูกอย่าวิ่ง
ไปไปข้างหน้าเลย ไปเรื่อย
โอ้น้ำ
ๆอืม
น้ำน้อยจัง
ไปเลย
น้อยทีเดียวเมื่อกี้เรานั่งอยู่นั่นยังน้อยเลย
มาดูตรงนี้แล้วทุกคน
เออ
ว่าระวังตกนะลูก
ระวังนะระวังนะดู
น้ำไม่เยอะเลย
มามาทางนี้มาทางนี้มานี่มาดูนี่มาดูนี่นะ
น้ำต
เออมาดูน้ำตกนี่นี่นี่
ก
นี่เร็ว
น้ำไม่น่า
โอ้ยช่วยหน่อยดิ
มานี่ นู่นข้างหน้านู่น
น่าเบื่อ
เห็นไหมข้างหน้านู่น
อะไรนะ น่าเบื่อ
ว่าน้ำตกไม่
เออ เห็นไหม
อยากไปไม่นั่นแต่ตอนนี้ดิ
เออเอาเนี่ย
น้ำ
อืมดูดิ
ไม่น่าเล่นเลยเนาะ ไม่เคยเล่นจริงเหรอ
กลัวแล้ว
เออ เจอยัง
จะถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ถ่าย <laughs> ทำไมถ่ายไม่ได้ล่ะ คนสวยมาเดินน้ำตกเนี่ย
เป็นอะไรถ่ายไม่ได้แล้ว
เอาดูดูดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาไหนเนี่ย
เพื่อนเหมือนกันเลย
ไป
โอ้ย
ไปไปเดินดีๆเดินดีๆไปไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เป็นอะไร
มานี่เร็ว
ไปแล้วลงสายไฟ
ระวังตกนะ ไอรินไม่ต้องขึ้นแล้ว นี่ บันไดเก่า
ขาวไม่พี่แค่ขึ้นตรงนี้
อืม ไม่ได้มันน่ากลัว
ใหญ่
เจอยัง
ใหญ่ ไปเล่นอ่ะ
เจอยังเจอยัง
เล่นน้ำตกอ่ะ
มันเย็นนะ
เย็นมันเย็นลูก
ไม่ไม่
อืม
ไป
เย็นไหมลูก นี่
อยากเล่นนะอยากเล่น
ตอนนี้น้ำมาเยอะครับช่วงหน้าหนาว อ่ะ เป็นไง
น้ำไม่
สัมผัสน้ำมั้ยล่ะ
ไม่ไม่
จะสัมผัสน้ำเหรอ
เล่นเดี๋ยวมือเป็นแผลนะเปื้อนเดี๋ยวแสบ
เออแสบอีก
ไม่
หืม
เล่น
แม่จะด่า
ไม่อยากเล่น
ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่อนุญาตให้เล่นน้ำไง
ขอให้แม่มาเอาชุดว่ายน้ำมา
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาค่ะ
เออไม่ได้ตั้งใจมามาเล่นมาดูเฉย
เรามาเที่ยวเฉยๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาว่าย
จระเข้
เออ
น้ำเล่นแม่ก็เลยไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาให้ไงคะ
แม่ดูโปรเจกต์มองเลยโปรเจกต์ไม่เล่นแล้วเนี่ย อืม
ลื่นนะเจ พี่ใครนะเจ๊
มามา
มันจะลื่นหักนะ ไปถ่ายไหนถ่ายก้อนหินใช่ไหม
อืม
ไม่เล่นนะไม่เล่นไปกลับบ้านละ
อ่าดูโปรเจกต์มองแล้วเนี่ยเออ
แอบมอง
<laughs>
อ่านี่มายืนตรงนี้เนาะ
เออไปยืนไป
อืม
มายืนกับพี่วาตรงนี้
โอ้จะจะแตะตัวได้หนึ่ง เออ
มืด
อืม
ได้
อากาศมันออกเย็นๆเนาะ
คนนึงแย้มอีกคนนึง
อ่า
นะเอานะ
โอเคมาหันหน้ามาหน่อย
เอาหนึ่ง
อันนี้มา
สองสาม
โอ
เอาไอรินไอริน
ไอ้ริน หนูดีฮาแต่ลูก
สองสาม
อืม
ระวังไหนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำมือก่อน
ไหนลินทำมือก่อน
หัวใจหัวใจหัวใจ